เก็บขี้ควาย เอียะ
เก็บยังไง
ทำตาเอา มันเหม็น
ไม่ได้กิน ไม่ใช่
นี่ นี่ เอียะ ไปเลย
ก็ไม่ถ่ายโดนคนเรา
อย่าเด้ นั่นกูว่าแล้ว ไปเลียขี้
โย่รถเข้าไป เอาหัวให้แม่มึงตักขี้ควาย
ขี้ควาย
ว่าไปทอดถุง เขาสั่งให้ทอดถุง เลี้ยงถุง ตู้ก็ว่าไปเลี้ยงถุงเปล่าว่าซั่น ตู้บอกไป เขาก็มาเลี้ยงละ เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ ผู้ชายเฮ็ดหยังนี่ ไปเอาบ่แม่มาเลี้ยงว่ะนี่
ขายได้นะ
เว้นแล้วน้ำเรียบร้อยแล้วก็
เคยได้หลายบาท จะไม่มีคนรักซื้อ
เอ้า เจ้าอยากเลี้ยงอะไรกัน แบบว่าเราตู้ก็ได้
หมดยัง